สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั่วโลก สาวจันพามาชมบรรยากาศลมหนาวพี่น้อง นี่ก็สวนออกกำลังกาย เดี๋ยวสิพาไปจ่ายตลาด ก่อนไปจ่ายตลาดสาวจันปารีสกับพามาชมอันนั้นนกอีหยังบุนะ นก ข้อยาวอะนะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวเด้พี่น้องหนาวมาแล้วเดี๋ยวนี้ เออนกคือจังงามแท้นอ งามค่ะพี่น้องงอน <laughs> เออเป็ดเล่นน้ำพามาเบิ่งเป็ดเล่นน้ำ อากาศหนาวพี่น้องฝนก็สิตกเบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะ เออสาวจันปารีสก็พามา จ่ายตลาดละพี่น้อง แต่หาก <laughs> แวะก่อนแวะก่อนเอาบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปจ่ายตลาดกันเนาะเอา เบิ่งลม โอ้ย เจ้าคืองามแท้นอนกเอ้ยนก ฝนก็สิตกแต่สาวจันบ่ได้เอา ล่มมาเด้พี่น้องตกเนี่ยก็เปียกคือกันเนี่ย แต่ใส่เสื้อกันฝนอยู่ค่ะ เสื้อกันหนาวเนาะ เบิ่งเป็ด เอ้ยสวนใหญ่ๆ มีทั้งนกมีทั้งเป็ดเนี่ยก็สถานีรถไฟพี่น้องสาวจันนั่งรถไฟมาลงสถานีสถานีนี่ก็สิเป็นสถานีโลนนะคะมีแต่คนเอเชียเฮานี่ล่ะพี่น้องอยู่ อาศัยอยู่เนี่ยก็มีแต่คนเอเชียเฮาเนี่ย นะ เป็ด นกนกนกบ่แม่นเป็ดนก นกหรือเป็ดเจ้าเป็นเป็ดเจ้าเป็นนก ไป พ่อหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องสถานีรถไฟบางนะรถไฟ รถไฟยาวขนาดเนี้ยอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยพี่น้อง ลงมาจากรถไฟเนี่ยกันอุ้ย อันรถข่อยเนี่ยพี่น้องรถข่อย รถคู่ใจข่อย เอ้ย นี่นะ รถคู่ใจข่อยพี่น้อง มาจ่ายตลาดค่ะ บ่ได้ขับรถมาดอกขี้คร้านขับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ จ้ะ ฝนกะสิตกไป เนี่ยกะรถ ป้ายรถเมล์อยู่หม่องเนี่ยเด้อพี่น้อง รถเมล์เขาเจ้าสิมาเป็นเวลาได้อยู่นี่นะ ไปจ่ายตลาดเฮาบัดนี้ เบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยจ้า ไปจ่ายตลาด ได้เต็มคันรถแล้วเด้อพี่น้อง กลับบ้านเฮาบัดนี้ เมือบ้านได้เต็มคันรถแล้ว ไปเบิ่งกันอยู่บ้านพุ้นละพี่น้อง ว่าได้อีหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ มา ปิด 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 เดี๋ยวมันสิเหี่ย โอ้ เขาก็ปิดลำบากเด้อพี่น้อง มือเดียว โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขอปิดก่อนเด้อค่ะ ขอปิดก่อน ลมแฮงๆ ฝนกะตกเด้เนี่ย ไปกลับบ้าน ไปนั่งรถไฟกลับพี่น้อง ย้อนว่าข่อยขี้คร้านขับรถนี่ล่ะ ก็เลยได้ขึ้นรถไฟมาเบิ่งบรรยากาศ ลมแฮงๆ ต้นไม้เปลี่ยนสี <laughs> แถวนี้ แถวชื่อว่าล่นเด้อค่ะ ล่น ล่นอย่าง ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะออกสำเนียงล่นเนี่ย เนี่ย <laughs> ตามหลัง ย่างไปขึ้นรถไฟพี่น้อง กับรถคู่ใจข่อยนี่ล่ะ อันตึกนี้เนี่ยเขาเรียกเมรีนะคะ เมรี เวลาคนมาแต่งงานก็คืออำเภอบ้านเฮาล่ะพี่น้อง บอกง่ายๆ กับอำเภอบ้านเฮานี่ล่ะ ที่ทำการอำเภอนะคะ มาแต่งงานมาจดทะเบียนก็มาจดอยู่นี่นะพี่น้องค่ะ แล้วแต่เขตเนาะ เป็นหมู่บ้าน สัญลักษณ์ เมืองนี่ก็มีคนเอเชียอยู่หลายพี่น้อง ทั่วประเทศละ ทั่วไอเนี่ยมาเนี่ย บ่ว่าแต่คนจีน คนลาว คนกัมพูชา ประเทศต่างๆ มาร่วมกันอยู่นี่หมดพี่น้อง ข้างหน้าเฮาก็เป็นสถานีรถไฟ ชมบรรยากาศ หน้าหนาวไปนำกัน มันก็เป็น สระน้ำ สวนหย่อมนะคะ เอาไว้ออกกำลังกาย เขาเจ้าเวลาอากาศดีๆ เขาเจ้าก็มาย่าง ออกกำลังกาย แล่นออกกำลังกาย พื้นที่ เนาะ พื้นที่ออกกำลังกาย มา นั่งพักผ่อนพุ้นนะ <laughs> สถานีรถไฟ ว่าบ่หนัก ข้อยก็หนักคือกันเด้พี่น้อง หนักหนัก เต็มคันรถข้อยก็ซื้อเนี่ย รถคู่ใจ ไป หาขึ้นรถไฟ สถานีรถไฟก็สิใหญ่สิยาวหั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ารถไฟมันยาวเนาะ อยู่นี่ที่ว่าเขาเฮ็ดรถไฟยาวใหญ่ เพราะว่าสองชั้นเนี่ยก็เพราะว่า คนอยู่นี่ เขาเจ้า เดินทางด้วย รถประจำทางเด้อพี่น้องละ ส่วนหลาย หลีกเลี่ยงการรถติดนะคะ เฮาก็สิไปประตูใหญ่นี่ล่ะ เดี๋ยวตอกบัตรก่อนพี่น้อง ตอกบัตรเข้าก่อนเนี่ย หม่องตอกบัตร ขึ้นมาแล้วพี่น้อง รถไฟกำลังมาพี่น้อง รถไฟกำลังมา อันนี้รถไฟสองชั้นเด้อพี่น้อง ยาวยาว ข้อยก็สิพุ้นละ ไปนั่งท้ายพุ้นละ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้จันปารีสนำแน่เด้อค่ะ เข้าไปในรถไฟก่อน